สวัสดีค่ะ วันนี้พามาผัดกะเพราหมูนะคะ เป็นใบกะเพราซื้อมาจากงานไทย ถ่ายคลิปที่ว่าของซื้อของบ่ได้เอาลงหรอกเพราะเสียงดัง วุ่นวายคนขาย <laughs> คนเยอะมากพูด แบบไม่สุภาพก็เลยบ่ได้เอาลงให้ดูเนาะนี่จ้ะ ใส่พริกกระเทียมเนาะค่ะใบมะกรูดสูตรไผ่สูตรมันแล้วก็ใบ กะเพราเนาะค่ะสองกำใหญ่ๆเยอะมาก ถ้าซื้อไม่ละลายก็เอามาลวกแล้วก็ปั่นใส่ถุงแพ็ค แช่แข็งเนาะค่ะไม่เป็นไรได้แค่นี้ ก็มีพริกกระเทียมเนาะค่ะแล้วก็มี ซีอิ๊วขาว น้ำมันหอยเจนะคะ เกลือผงนัวใส่ลงไปแล้ว น้ำมันมะกอกใส่ลงไปน้อยเดียว ปกติไม่ใส่ก็ไม่เป็นไรจ้ะ คั่วแบบแห้ง โอเคจ้ะหมูนี่ก็คือเอาไปลวนให้พอเนื้อเขานิ่มๆสะดุ้งสะดุ้งน้ำ ไขมันออกแล้วยังเอามาผัดเนาะค่ะประมาณนั้น กินข้าวก็จะได้น้อยลงแล้วก็ ไขมันลวกออกไป คือจะก็ทำตามนี่แหละจ้ะ <laughs> เราจะใส่ น้ำมันหอยจีลงไป ก็เอาแล้วแต่ มันเค็มก็ระวังด้วย แต่อันนี้มันไม่ค่อยเค็มเท่าไหร่เพราะมันเป็นเจนะคะ แต่ว่าน้ำมันหอยยี่ห้อตาสามแม่ครัวมันจะเค็ม อันนี้ก็ใส่ซีอิ๊วขาวลงไป โอเค เกลือเราไม่ต้องใส่นะคะ เพราะว่า มันเค็มอยู่ในนี่แหละเครื่องปรุงเขาพอแห้งละ โอเคเดี๋ยวก็จะเอาน้ำใส่หน่อย ชอบกินน้ำก็ใส่ไม่ชอบก็ คั่วแบบแห้งๆไปเลย ซิม ซิมกับตะหลิวนี่แหละกินคนเดียวโอ้เค็มเลย ไม่ต้องใส่เกลืออะไรเลยจ้ะ กำลังพอดี เดี๋ยวใส่น้ำตาลมีน้ำตาลบ่เนาะบัดนี้ มีอยู่ใส่น้ำตาลตัดไปมันเค็มเกิน นั่นแหละทำกับข้าวเราต้องใส่เท่าน้อยๆมือเบาๆถ้าเยอะไปมันเค็มมันยาก ปกติทำอาหารจะไม่ใส่น้ำตาลนะคะ ส้มตำน่ะใส่อยู่แต่ว่าทำแบบแกงแบบนี้ไม่ค่อยถนัดใส่น้ำตาล พวกผักพวกอะไรเขาหวานอยู่แล้ว So.
มีพริกไทยสดด้วยเอามาแบบนี้ค่ะแพ็คละ3 ยูโร <laughs> เราจะมาใส่ลงสักหน่อยเอาไว้ใส่ผัด เพราะมันเสียเขาเรียกอะไรนะใส่ ผัดกุ้งผัดอะไรเดี๋ยวอันนี้สูตรไทยสูตรมันเราจะชอบกินเนาะ <laughs> โซมันจะได้เผ็ดๆร้อนแรงโอ้แค่นั้นแหละ เป็นยา อากาศเย็นๆอย่างหนาวๆ กินแล้วโอ้ย ออกร้อนห่วยๆอุ่นดิ ใส่กะเพราลงไป เห็นแวบๆอยู่แดงๆเมื่อกี้ ไหนล่ะ เพราใบใหญ่มาก แต่บ่ค่อยมีกลิ่นเท่าใดชอบกะเพราแบบใบหน่อยบ้านเราอะกะเพราบ้านเราอะ มันจะหอมมาก อันนี้ไม่ค่อยหอมเท่าไหร่กะเพราใหญ่กะเพราควายเนี่ย ไหน เดี๋ยวนางก็ยุบ โซ่ก็ไม่ยากพริกกระเทียมเนาะค่ะหมูลงไปผัด แป้งนัวน้ำมันหอย ซีอิ๊วขาว แค่นั้นจบจ้ะ น้ำตาล แค่นี้ก็ได้ผัดกะเพราแล้วจ้ะ โอเค ชอบกระทะใบนี้มันใหญ่ดี เดี๋ยวอันที่เหลือเราจะต้องเอาลวกๆใส่ช่องฟิตเอาไว้เวลาอยากพอแค่นี้แหละ อันที่เหลือเนี่ยจะลวกสะดุ้งสะดุ้งน้ำแล้วก็ใส่ ช่องฟิตเอาไว้เวลากินเนาะคะอันนี้พอละประมาณนี้ ใกล้เสร็จละเดี๋ยวให้รอใบกะเพราเขายุบก็ใช้ได้ละ อยู่ใกล้บ้านนะอยากกินกะเพราหมู ก็ต้องทำกินเอง นานๆได้กินจ้ะกะเพรามันหายาก ของเดี๋ยวนี้แพง ได้นิดเดียวแถมยังราคาแพง ถ้าว่าของแพงมันได้หลายก็ใครซื้อกินอยู่ เกิดมาเราอยู่เพื่อกินนะคะ เงินทองเวลาสิ้นลมไปก็เอาไปบ่ได้แต่ตอนมีชีวิตอยู่เราก็รู้ปรับประมาณใช้ รู้จักใช้รู้จักนั่นก็โอเคอยู่เนาะเงิน หิวอยากไอ้ก็กินโลดแซ่บ นี่ผัดกะเพราหมูก็ได้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ โอเคจ้า ก็พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ มาเด้อจ้าเด้อใครยังบ่มีเมนูก็ตักข้าวสวยมาโลด คนละทัพพีทัพพีสองทัพพีแล้วจ้ะหมดเลย <laughs> แซ่บโอเคจ้าพร้อมเสิร์ฟไม่ได้เสิร์ฟใส่จานนะคะเด้อโอเคจ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กำลังใจสาวไทยนะคะใครมีอะไรก็มาแบ่งปันกันได้นะคะโอเค เจอกันคลิปหน้าวิดีโอหน้าจ้าก็ขอตัวผัดให้สุกแล้วก็จะต้มไอ้ใบกะเพรานี่ให้ลวกเอาไว้ใช้อีก แล้วก็จะกินข้าวนะคะ แล้วก็ค่อยๆกวาดสวนนิดๆหน่อยๆใบไม้ร่วงแล้วจ้ะเริ่มฤดูแห้งแล้วก็ค่อยกระถางพงกระถางผักดอกไม้อะไรก็ค่อยเก็บทำความสะอาดปัดก้นกันเขาแค่เลอะอันไหนมันหนาวได้ แต่ว่าใบมะกรูดร่วงเลยโอ้ยจะทำไงเห็นเขาบางคนว่าร่วงบางคนก็ไม่ร่วงโอเคจ้าบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าจ้า สวัสดีค่ะ